อ่ะวันนี้นะครับเราจะมารีวิวนี่นะครับ อยู่ตรงนู้นนะครับ กว่าจะเอาเข้ามาได้ต้องบอกว่า หนักหนาสาหัสเลยนะ หนักมากนะครับสำหรับโต๊ะตัวนี้ นะครับ อันนี้ก็เป็นโต๊ะนะครับทำงานตัวใหม่ของผมเองนะครับ ก็เลย ซื้อมานะครับ แล้วก็เอามารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมด้วย เป็นโต๊ะที่ราคาไม่แพงนะครับไปครับ เดี๋ยวเรา ห้องผมก็ต้องบอกว่าประกอบ ก็ต้องหาที่เดี๋ยวยกของตรงนี้ออกก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะได้ประกอบ กันนะครับ อ่ะโอเคครับ ผมได้ที่ประกอบโต๊ะมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันเลยนะครับ แล้วดูกันนะครับว่าข้างในกล่องมีอะไรบ้างนะ ผมจะเปลี่ยนมุมมองกล้องนิดนึงนะครับ มาอาจจะดู รกๆนิดนึงนะ มาดูกันว่า ในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ ค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักเลยนะสำหรับตัวนี้นะ มา นะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวเนี้ย นะครับ ตัวก่อนผมเคยซื้อมาแล้วเนี่ย ตัวข้างๆกันเนี่ยนะครับ มันเป็นตัวราคาถูกนะครับ แล้วก็มีปัญหาเรื่องการ โครงโครงเคลงนะครับ สั่นไปสั่นมาใช้ทำงานลำบากนะครับ ทำงานในการถ่ายรีวิวสินค้าไม่ได้เลยนะครับ ก็เลยตัดสินใจนะครับ เอามาใช้ทำงานด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะ เนี่ยเดี๋ยวแกะให้ดูนะครับว่าข้างในเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ในกล่องนะครับ เป็นอะไรบ้างนะครับ ในตัวนี้น่าจะเป็นฐานีนะครับ ปุ่มกดนะ นี่นะครับ ปุ่มกด นะครับ แล้วก็มีในส่วนของอะแดปเตอร์แบบนี้นะครับ อุ้ย นะครับ แล้วก็เป็นที่รองนะครับหน้าตัวนี้ที่แขวนหูฟังนะครับ แล้วก็มีส่วนของน็อตนะครับ นี่ครับ แยกถุงออกมาอย่างชัดเจนเลยนะ นี่นะครับ แต่ละส่วนแต่ละตัวนะครับ แล้วก็มี บอกด้วยนะครับ นี่นะครับ แยกออกมาเป็นแต่ละขนาดอย่างชัดเจนแบบนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะฮะ นะครับนี่เดี๋ยวให้ดูนะนี่ครับอันนี้เป็นโครงเหล็กนะครับโครงเหล็กของส่วนตัวโต๊ะนะครับแต่ละส่วนนะครับ แยกกันไปนะค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าแข็งแรงเลยนะ ผมก็จะได้หมดปัญหาเรื่องโต๊ะโยกนะ นี่ครับแข็งแรงเลยดูตามจุดนะ นี่นะครับ เหล็กหนานะครับไม่ใช่เหล็กบางนะ นี่ แล้วก็นี่เป็นแกนแกนหมุนนะครับ อันนี้เป็นขาโอ้โหหนักมากหนักมาก นี่ฮะเป็นขา ปึ๊บนี่ฮะหนักหนักตัวนี้หนักเลยตัวมอเตอร์นะครับนี่ เป็นแบบนี้นะครับลักษณะของมอเตอร์แบบนี้นะ อ่า ข้างในก็เป็นน่าจะเป็นที่อยู่มอเตอร์มันปิดสนิทเลยนะครับ นี่นะ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวพวกตรงนี้ผมแยกเอาไว้ก่อน นะครับ แยกออกมาก่อน นี่จะให้ดูเนี่ยโต๊ะเก่าผมนะตัวเนี้ย แล้วมันมันโยกมันโยกเยกเนี่ยโยกเยกมากๆเลยนะครับเนี่ย อ่ะนะครับก็มาต่อกันนะครับในส่วนตัวนี้หนักมากนะครับนี่เป็นในส่วนของมอเตอร์นะครับมอเตอร์มอเตอร์ของตัวโต๊ะตัวนี้นะครับนี่ นะครับค่อนข้างดูดีเลยนะเราจะวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเอาของออกมาให้หมดก่อนนะครับในส่วนของขานี่นะครับขา ขาวางบนพื้นนะครับ เอ่อนี่นี่นี่ ตรงนี้จะเป็นพลาสติกนะพลาสติกนะ ไม่ใช่ยางนะครับเดี๋ยวผมจะลองวางบนพื้นก่อนว่ามัน ลื่นไหม นะครับ ก็ค่อนข้างลื่นนะครับเดี๋ยวดูอีกทีนะครับเวลาวางมันจะโยกเยกโยกเยกไหมนะครับสำหรับตัวนี้นะ นี่ครับลื่นเพราะว่าพื้นผมเป็นพื้นกระเบื้องนะครับนี่ และอันนี้ก็เป็น น่าจะเป็นคานตัวรับมอเตอร์อีกตัวหนึ่ง นะครับนี่ ค่อนข้างที่จะหนักนะครับหนักหนักเลย นี่ครับเจอคู่มือแล้ว นี่เป็นคานเหล็กนะครับที่เราเห็นตอนแรกนะครับวางนี้ก่อน นะครับพื้นที่จำกัดนะครับก็เลย อันนี้เพจวางอะไรวะเดี๋ยวค่อยประกอบไปดูนะครับนี่ตัวนี้ นะครับบางๆนะครับไม่รู้ว่าเอาไว้ตรงส่วนไหนเหมือนกัน นะครับวางไว้ก่อน เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับในส่วนของการที่คิดจะซื้อโต๊ะในการทำงานเนาะเพราะส่วนใหญ่โต๊ะเนี่ยผมจะมีตั้งนานละมีอยู่แล้วนะครับมันใช้ได้นานนะครับตัวหนึ่ง เดี๋ยวดูในส่วนของ แต่ละจุดนะครับแต่ละมุมมันแตกไหม เนื้อไม้นะครับเขาบอกว่าเป็นไม้แผ่นเดียว นะครับ ก็เป็นแผ่นเดียวนะครับ แผ่นเดียวจริงๆนะครับ แล้วตรงขอบตรงมุมก็ต้องบอกว่า โอเคนะครับทำมาได้ดีเลย นะครับ การขนส่งทำมาได้ดีนะครับ ไม่มีรอยกระแทกแตกหรืออะไรเลยนะครับนี่ครับโต๊ะก็เป็นสีนี้นะฮะเสียดายนะครับ ผมอยากได้ในสีแบบ สีขาวทั้งอันมันไม่มีนะครับ มันจะเป็นสีไม้อย่างเดียวเลย นะครับ ถ้าสีขาวมันจะไม่เป็นไฟฟ้าเนาะเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับ ว่าประกอบอย่างไรบ้าง ขั้นตอนแรก อ่ะนะครับก็ขอมาแก้ตัวนิดนึงนะครับ นิดนึงนะ ผมประกอบผิดด้านก็เลยดูว่ารูไม่ตรงนะครับจริงๆแล้วรูมันตรงนะครับอันนี้มันต้องหันเข้าไปทางด้านใน ตายแล้ว นะครับขันไปซะเยอะเลยครับ เดี๋ยวผมจะต้องเอาออกมานะครับแล้วก็หันเข้าด้านในเนาะในส่วนของตัวที่จะติดกับตัวโต๊ะนะครับ ไป ผิดแล้วก็ค่อนข้างที่ทำอะไรลำบากนิดนึงนะ นะครับยอมรับผิดนะครับเราก็ลง ไปว่าว่าเขาเจาะรูผิดสักพักหนึ่งเลย นะครับ แล้วผมขายไปสักแน่นะเนี่ย ไม่เป็นไรครับไข่แน่นก็ออกได้ แน่นจริง โอ้โหมีมือครับ เราก็กังวลอยู่เมื่อกี้ว่าทำไมทำไม อ่ะเรียบร้อยเราไม่ต้องใส่ไม่ต้องนี้ครับมีอันนี้ อันนี้ก็ถูกนะเมื่อกี้พลาดพลาด แล้วไข่ไปแน่นออกยากด้วยนะ แล้วก็ว่าเอ๊ะทำไมตอนไขมันติดประแจนะทำไมต้องให้ประแจมานี่แบบนี้เนาะ หันด้านนี้ก็เลยไขง่ายเลยครับ เนี่ย นะครับเรียบร้อยเดี๋ยวด้านนี้ เอา อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับนี่ นะครับก็เสียบปลั๊กปกติอย่างนี้เลยนะ นะครับในการหลักการทำงานของมันนะครับก็จะมีระดับหนึ่ง ระดับสองนะครับหรือกดแมนนวลนะครับขึ้นเอง แล้วก็จะมีจอเล็บนี้นะ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่ามันสูงแค่ไหนนะครับระหว่างที่ผมกดขึ้นสูงสุดนะ มันจะได้ที่หนึ่งร้อยสิบแปดนี่นะครับ ดูจากพื้น สูงเลยนะครับ เหมาะกับไว้อ่าน ข่าว นะครับหรืออาจจะเป็นทำอาหารเนาะอาจจะต้องเตี้ยกว่านี้นิดนึง นะครับ แล้วกดลองลงลองสังเกตนะครับว่าเสียงดังไหมไม่ดังเลยนะเบาๆนะครับ นี่นะครับ ราคาที่ผมได้มานะครับสามสิบเก้านะตัวนี้ สามพันเก้าร้อย นะครับ โอ้โห โอเคอยู่นะ นะครับได้สูงขนาดไหนลองดู ก็เฮ้ยโอเคอะ แล้วมันก็มั่นคงมั่นคงมั่นคงดีเลย โอ้โห โอเคอยู่นะ นะครับ ได้สูงขนาดไหนลองดู ก็เฮ้ย โอเคอะ แล้วมันก็มั่นคง มั่นคง มั่นคงดีเลย เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าโต๊ะนะครับ ตัวนี้นะครับรับน้ำหนักเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับตรงนี้นะครับ หน้าจอนะครับเป็นหน้าจอ แบบยาวเลยนะนะครับ หน้าจอที่ผมใช้นะครับ สามสิบห้าจุดห้า นิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับ น้ำหนักต้องบอกว่า ประมาณสักเกือบสองกิโลเลยนะครับสำหรับหน้าจอตัวนี้ ผมนำอะไรวางบ้างนะครับ ก็มีปลั๊กด้านหลังตรงนี้นะครับ สำหรับเสียบสมาร์ทโฟนนะ ก็วางคีย์บอร์ด วางเมาส์นะครับ นี่นะครับ เนื้อโต๊ะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ แล้วก็มีติดขาอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่ครับ ผมวางกล้องวางลำโพงตัวเล็กหนึ่งตัวตัวนี้นะครับ ลำโพงตัวเล็กหนึ่งตัวแล้วก็ นี่เรามาดูกัน ผมได้ใช้ขาต่อ iPad ตัวนี้อีกนะ นะครับ แล้วก็มีนี่ขาไมโครโฟน ตัวนี้นะครับ ห้อยในส่วนของหูฟังไว้ด้วย นะครับ ต้องบอกว่าจัดเต็มเลยนะครับ แล้วก็วางปลั๊กตรงนี้ไว้ตัวหนึ่ง นี่ครับ ตัวนี้เป็นตัวขาตั้งไมโครโฟนนะครับ แล้วก็มีตรงส่วนนี้นะครับ นี่นะ ลำโพงตัวนี้น้ำหนัก ห้า กิโลกรัมเลยทีเดียว นะครับ นี่นะครับ ต้องบอกว่าวางได้เต็มโต๊ะเลยนะครับ โต๊ะยังไม่รู้สึกถึงว่ามันจะ อ่อนแรงเลยนะครับสำหรับโต๊ะตัวนี้นะ นี่นะครับ น้ำหนักนะครับ จากที่ดูในเว็บไซต์เขาบอกนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ปอนด์ นะครับ แต่ว่าของที่ผมวางอยู่ก็น่าจะไม่ถึงนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าหลังจากที่วางของประมาณนี้นะครับ ที่ให้ดูไปมันจะรู้สึกยังไงบ้างสำหรับเวลากดขึ้นนะ ลองฟังเสียงนะครับ นี่ครับ วางไว้น้ำหนักประมาณนี้นะครับ เสียงขึ้นนะครับ ยกโต๊ะขึ้นไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ตอนเอาลงนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงนะ ก็จะมีเสียงกอกแกกกอกแกกนิดนึงนะครับสำหรับ เอ่อเวลาเอาโต๊ะลงนะ ก็ถือว่าเวลาเอาลงเนี่ยมันจะต้องดึงน้ำหนักนะครับ ของโต๊ะลงไปนะครับ ก็อาจจะมีเสียงบ้างเล็กน้อยๆนะครับ แต่ถือโดยรวมนะครับ สรุปโดยรวมนะสำหรับโต๊ะตัวนี้ ทำงานได้อย่างดีเลยครับ แล้วก็ ตอบโจทย์ที่ผมใช้งานเลยครับ เอามาใช้สำหรับทำงาน แล้วก็ไว้ถ่ายคลิปรีวิวนะครับ สินค้าต่างๆ ถือว่าทำงานได้ดีนะครับ โอเค อ่ะนะครับผมจะมาสรุปเกี่ยวกับโต๊ะไฟฟ้าตัวนี้เลยนะครับว่า หลังจากใช้งานเป็นยังไงนะครับอันนี้ผมใช้งานมาเป็นระยะเวลาหนึ่งสัปดาห์แล้วปัญหาที่พบนะครับก็จะมีแค่ปัญหาเดียวที่ที่เจอนะในส่วนของการดึงโต๊ะลงนะครับกดให้โต๊ะลดระดับลงมาเนี่ยมันจะมีเสียงของตัวแกนหมุนนิดนึงนะครับเพราะว่า จากผมสังเกตนะครับน้ำหนักที่ผมโหลดขึ้นไปนะครับอยู่ที่ประมาณสักตีเลยว่าเกือบเกือบสี่สิบกิโลกรัมที่อยู่บนโต๊ะนะเพราะว่าหน้าจอตรงเนี้ยที่ผมบอกสองกิโลไม่ใช่นะครับมันมากกว่านั้นหนักกว่าลำโพงอีกเพราะลำโพงตัวเนี้ยห้ากิโลกรัมแล้วนะครับ นะครับก็ผมตีไปเลยว่าสี่สิบกิโลกรัมนะครับในการโหลดน้ำหนักขึ้นโต๊ะตัวนี้นะครับแล้วก็โต๊ะตัวนี้นะครับ ถ้าจะพูดถึงความคุ้มค่านะครับผมต้องบอกเลยว่าระดับราคาที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับหลายๆคนซื้ออาจจะได้โค้ดลดลงไปอีกนะต้องบอกตรงนี้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้เยอะมากเนื่องจากที่ผมเอาโต๊ะมา ถ้าพูดถึงเรื่องการเอามาใช้งานทำงานเอกสารทำงานตัดต่อทำงานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เนี่ยที่ผมใช้เนี่ยโต๊ะตัวนี้ถือว่าทำไม่ดีบางครั้งนะครับเราต้องการความสูงขึ้นไปนิดนึงความสูงขึ้นมาอีกหน่อยนึงอะไรเงี้ยบางครั้งถ้าเกิดว่าซื้อโต๊ะที่ปรับระดับความสูงไม่ได้มันก็จะมีปัญหาตรงนี้เนาะนะครับเนื่องจากตัวนี้เวลาถ้าเกิดว่าผมนั่งดู YouTube ผมก็ปรับขึ้นมาให้มันสูงนิดนึงนะครับเราจะได้ดูแบบเออระดับได้อยู่นะถ้าเกิดว่าทำงานผมก็จะเอาลงนิดนึงนะครับในเวลาที่ผมทำงานเพราะว่ามันจะได้ระดับพอดีในการทำงานเนาะและในเรื่องของการโหลดต่างๆอย่างที่เพื่อนๆเห็นไปแล้วนะครับของผมเต็มโต๊ะเยอะมากๆนะครับในการโหลดน้ำหนักขึ้นบนโต๊ะนะครับต้องบอกว่าใครที่จะไปวางของน้ำหนักนะครับ ก็หายห่วงแต่ว่าอย่าให้เกินนะครับเกินน้ำหนักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกปอนด์นะครับตีไปเลยว่าหกสิบถึงเจ็ดสิบกิโลนะครับหกสิบกิโลแล้วกันนะครับอย่าให้เกินนี้นะครับแต่ผมก็ไม่เกินนะครับไม่เกินมันก็ใช้งานได้ดีนะคะและอีกสิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจกับโต๊ะตัวนี้ก็เลยเพราะว่าโต๊ะท็อปตรงตัวหน้าโต๊ะเนี่ยมันเป็นไม้ชิ้นเดียวแล้วก็ไม้ตัวเนี้ยต้องบอกว่าหนานะไม่ได้บางนะตัวเนี้ยนะครับถึงน้ำหนักมันถึงเยอะนะ โต๊ะตัวนี้เวลายกเข้าบ้านต้องบอกว่าโอ้โหกว่าจะยกเข้ามาได้หนักพอสมควรแต่ว่ายิ่งหนักนะครับ คุณภาพมันก็ยิ่งดีและอีกส่วนหนึ่งจะพูดถึงเรื่องโครงเหล็กนะครับเป็นอย่างไรนะครับสำหรับโครงเหล็กของตัวโต๊ะตัวนี้ต้องบอกว่ามีความหนาไม่ได้หนามากเกินไปครับหนากำลังดีแต่ว่าไม่ใช่บางจนแบบโอ้โหบางจน แบบบีบแล้วแบนอะไรไม่ใช่อย่างนั้นนะครับน้ำน้ำหนักนะครับไอตัวตัวความหนาของตัวเหล็กเนี่ยทำออกมาได้ดีนะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับในการใช้งานสำหรับใครที่มีคำถามเพิ่มเติมนะครับก็สามารถถามมาในคอมเมนต์ได้เลยนะเดี๋ยวเราจะทดลองให้นะครับสำหรับโต๊ะตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะรู้ส่วนอื่นอีกนะครับก็ถามเข้ามาได้เพราะว่าบางส่วนผมอาจจะพูดไม่ไม่ได้ครอบคลุมเท่าไหร่นะครับแต่สำหรับสำหรับในโต๊ะตัวนี้นะครับที่ผมอีกอย่างหนึ่งนะครับเอ่อเนื้อไม้ เอ่อมีการเคลือบมาตรงนี้ร่องรอยเกิดยากอยู่พอสมควรนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราวางของที่อาจจะเป็นเหล็กหรืออะไรเงี้ยผมก็แนะนำว่าเราควรจะหาที่รองมาวางบนโต๊ะดีกว่าเพื่อที่จะให้โต๊ะเราไม่เกิดร่องรอยเนาะ นะครับก็ประมาณนี้นะครับก็น่าจะหมดแล้วสำหรับการรีวิวโต๊ะสำหรับการทำงานของผมนะฮะ ทำงานทำถ่ายวิดีโอทำรีวิวทำถ่ายพูดต่างๆนะครับก็ถือว่าใช้งานได้ดีพอสมควรนะครับระดับความสูงนะครับอย่างที่ผมบอกไปคนที่อยากจะซื้อโต๊ะตัวหนึ่งเพื่อที่ไปใช้ในการทำอาหาร นอกจากทำอาหารอย่างเดียวมันก็ยังปรับอย่างอื่นได้นะครับผมถึงแนะนำอยากจะแนะนำเพื่อนนะครับที่มีงบนิดนึงซื้อโต๊ะแบบไฟฟ้าอย่างเงี้ยมันทำได้หลายอย่างเนาะ ทั้งการถ่ายรีวิวแต่งหน้าก็ดีนะครับรีวิวทำอาหารรีวิวกินอาหารก็ดีนะครับเพราะว่ามันปรับระดับความสูงได้เวลาเราตั้งกล้องเนี่ยเราอยากจะให้เห็นมุมของโต๊ะนะครับเราก็เลื่อนขึ้นไปให้มันเห็นโต๊ะนิดนึงได้โต๊ะมันอาจจะสูงขึ้นมาประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครซื้อโต๊ะที่ไม่สามารถปรับระดับได้เราก็ปรับมันไม่ได้นะครับนอกจากปรับเก้าอี้อย่างเดียวนะครับแต่เมื่อปรับโต๊ะได้มันก็สะดวกกับเราในการทำงานเป็นอย่างมากนะครับโอเคนะครับวันนี้ก็ผมก็ขอจบการรีวิวโต๊ะ Expanse Expanse Expand Expand Expanse นะครับตัวนี้นะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆที่กำลังมองหาโต๊ะทำงานสักตัวเพื่อมาใช้หลายๆโอกาสนะครับในการเอ่อเป็นระบบไฟฟ้านะ ลองดูนะครับลองดูรีวิวแล้วก็ตัดสินใจยังไงก็อยู่ที่การตัดสินใจของเพื่อนๆนะครับผมก็หวังว่าคลิปวิดีโอของผมจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังคิดจะซื้อโต๊ะสักตัวนะครับลองดูว่าเออมันคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างนี้จริงๆไหมนะครับผมก็รีวิวให้ครบทุกส่วนทุกองค์ประกอบแล้วนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมจะนำสินค้าอะไรมารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกไปแล้วครับสวัสดีครับ